สวัสดีชาวราศีตุลดูดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง วันที่นะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัว การจัดเลขมงคลนะ อ่านใต้ description box นะคะ มีลิงก์ก่อนแอดไลน์ ID นะคะ ถ้าใครอยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง ดูดวงส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ ราศีตุลลัคนาตุลมีประโยชน์นะคะ ในการที่คุณฟังอยากสนับสนุนช anel ของหมอแจนนะคะโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตอง4ได้นะคะ รายได้ส่วนนั้นหมอแจนจะรวบรวมไว้ทำบุญนะคะ เอาละค่ะราศีตุลลัคนาตุลนะ มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ <coughs> ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ราศีตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอนะคะ คุณเจออะไรนะ ว้าวไพ่ The World นะคะ ใบแรกนะ โอเค The World นะ ใบแรก เดี๋ยวหมอต้องคว่ำไว้ก่อนนะคะ10ไม้นะคะ King of Pentacles นะคะ โอเค ราศีตุลลัคนาตุล ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณบอกว่าสถานการณ์นะมันต้องจบแบบ complete นะ คุณวางสถานการณ์นะ คุณเฉย คุณนิ่งนะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะ คุณกลับมามองเห็นคุณค่าตัวตนของคุณเองนะ คุณจะปล่อยให้วันเวลามันเคลื่อนผ่านไปนะคะ คุณบอกว่าคุณตัดสินใจแล้วนะ คุณเดินออกจากตรงนี้นะ ราศีตุลนะ5เหรียญนะคะ คุณบอกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามความรักของใครนะ ใต้สำรับนะคะ King of Cup นะคะ คุณมีความรักให้เขาอย่างมากมาย แต่สิ่งที่คุณได้มานะคะ คุณให้เขาเป็นแบบ King of Pentacles นะ ดูแลเอาใจใส่ take care อย่างมากๆนะ แต่คนคนนั้นนะคะ เขารู้สึกขาดแคลนความรักความอบอุ่นต้องการจากคุณมากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าภาระนะคะ ความสุขความ สบายใจนะ ความสิ่งที่เขานะ คุณทำตามความปรารถนาของเขานะ คุณเอาความรู้สึกของคุณทั้งหมดนะคะ ไปใส่ใจความต้องการของคนคนนั้นนะคะ และนะคะ มาแบกรับภาระสิ่งนี้ไว้เป็นของคุณเอง คุณรับผิดชอบกับอารมณ์ความรู้สึกของเขา เขาต้องการสิ่งไหนนะ คุณให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้ความรู้สึกให้เงินทองให้ข้าวของหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณ offer นะ คุณ offer ความรู้สึกให้เขา นะ การดูภาพรวมพลังงานเป็นแบบ general reading อาจจะมีพลังงานที่สลับกันก็ได้นะคะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มันมี energy พลังงานที่สลับกันได้ไปสลับกันเอาเองนะคะสำหรับชาวซองพลังงานสลับกันคุณก็ไปสลับเอาเองนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ทีนี้คุณรู้สึกว่านะคะ การที่เราเป็นคนที่นะเอา ความรู้สึกของตัวเองเพื่อทำตามความปรารถนาของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะมันไม่ทำให้คุณนะคะมีความสุขนะคุณไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเขาเฉยเขาไม่ให้ความรักนะคะความรู้สึกที่คุณต้องการไม่เขาไม่พร้อมที่จะ commitment เขาไม่พร้อมที่จะชัดเจนคุณได้แต่ความเศร้าความเหงา นะคะเขานะคะ ไม่ลงทุนในความรักในความสัมพันธ์เลยนะคะคนคนนี้เขาไม่ลงทุนเขาไม่ลงทุนในความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกเขาก็ไม่ลงทุนที่จะแสดงออกให้คุณนะเขา เรียกว่าขี้เหนียวประหยัดทางความรู้สึกที่จะให้คุณประหยัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาเป็นผู้รับอย่างเดียว คุณรู้สึกว่าที่ตรงนี้มันไม่เหมาะมันไม่ใช่แล้วคุณรู้สึกคุณทุ่มเทไปมากและคุณรู้สึกขาดแคลนนะคะ วันเวลาที่ผ่านไปนะคะ Wheel of Fortune คุณคิดว่านะโชคชะตาคงไม่ได้กำหนดมาให้คุณต้องหมดไปแบบนี้ต้องทุ่มเทไปและไม่ได้อะไรกลับคืนมาคุณจะวางสิ่งนี้ให้มันจบไปนะคะคุณยอมจบนะคะ10ดาบนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณบอกว่าคุณเจ็บพอแล้วมันถึงไซเคิลที่คุณจะไปข้างหน้านะคุณตัดสินใจเดินจากตรงนี้ไป นะคุณเดินไปข้างหน้าแม้ว่าคุณจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจแม้ว่าคุณจะอะไรก็ตามแต่หรือแม้แต่คุณจะคิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่โชคชะตานำพามาให้ฉันได้เจอกับเขาแต่คุณรู้สึกว่าพอคุณไปคบคนไปทดลองทุกสิ่งทุกอย่างคุณลงทุนไปทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกนี้แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้นะคุณตัดจบนะอันนี้เป็นพลังงานของคุณโอเคชัดเจนนะราศีตุลลัคนาตุลมาดูซิ นะคนที่คุณเจอนะเป็นประมาณไหน นะพลังงานของเขานะในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเค ขอดูพลังงานคนที่เชื่อมโยงกับราศีตุลลัคนาตุลนิดนึงนะคะ5เหรียญ เมื่อคุณเดินจากไปนะไพ่5เหรียญของคุณกลายมาเป็นของเขานะคะ5เหรียญนะคะ8ถ้วยคุณเดินจากไปแล้วนะคะเขารู้สึกขาดแคลนนะขาดแคลนอะไรคะขาดแคลนคนรักคนเอาใจใส่ไม่มีใครมาดูแล take care ไม่มีใครมาพยาบาลเขาไม่มีใครมาป้อนข้าวป้อนน้ำเขาไม่มีใครมาโอนเงินให้เขาใช้หรือเปล่านะคะบางคนบางพลังงานนะคะ เขาบอกว่านะเมื่อคุณเดินจากไปเห็นไหมคะ8ถ้วยความมั่งคั่งมั่นคงนะคะความมั่งคั่งมั่นคงเขารู้สึกขาดแคลนเขารู้สึกเหมือนไม่มีใคร support นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะแต่เขาจะทำอะไรไหม no ไม่ทำค่ะเขาจะอยู่เฉยตรงนี้นะคะเขาไม่ขยับเขยื้อนนะคะเขาไม่ขยับเขยื้อนเพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของเขาหรือสิ่งที่คุณเคยให้เขาคุณไม่ให้แล้วเขารู้สึกขาดแคลนย่ำแย่เหงาหงอยหรืออะไรก็ตามแต่เมื่อคุณจากไปนะคะเขาก็มาโฟกัสที่ตัวของเขาเองเขายังไม่ทำอะไรนะเขานะกลับมีกำแพงขึ้นหรืออะไรคะต้องประหยัดเงินนะต้องประหยัดเงินหรือเขาจะไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะเขา protect ตัวของเขาเองนะคะ ถามว่าเนี่ยเขา protect ป้องกันตัวกับเขาเองเช่นเขาอาจจะรู้จักใช้เงินใช้จ่ายคือเขาต้องจัดสรรจัดการอะไรกับชีวิตของเขาเองอะเมื่อก่อนมีคนดูแลนู่นนี่นั่นไงนะคะตอนนี้เขาต้องทำสิ่งนั้นเองนะคะเป็นความวุ่นวายนะเขาต้องดูแลตัวเอง เขาต้องดูแลตัวเองนะคะ นะเขาบอกว่าพลังงานห้าไม้เท้าเป็นความวุ่นวายสับสนไม่มีใครมาจัดการให้เขาแล้วไม่มีใครมาเคลียร์พลังงานให้เขาไม่มีใครมาจ่ายเงินให้เขาไม่มีใครมาจ่ายหนี้ให้เขาไม่มีใครมาดูแล take care นะคะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะเก้าไม้นะรู้สึกว่าเอ๊ะ นะเนี่ยเห็นไหมคะมันเหมือนว่าตอนแรกเขานะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกำแพงนะไม่ให้คุณเข้าไปในความสัมพันธ์แต่เขาก็ยังถืออยู่ตรงนี้เหมือนยังรอว่าคุณจะกลับมาไหม <coughs> เนี่ยนะคะคุณจะกลับมาไหมนะคะเขารู้สึกแบบนี้นะเขาถามตัวเองนะ คนของคุณนะมาดูซิว่าก้าวไม้เท้าของเขานะคะคืออะไรเขาก็มีกำแพงขึ้นนะคะเขาก็มีกำแพงขึ้นเลยหรือปกป้องตัวเองนะคะว่าไม่อยากให้ตัวเองเจ็บปวดไม่อยากให้ตัวเองคิดถึงคุณไม่อยากให้ตัวเองเขาวุ่นวายใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนว่ารอสถานการณ์เดี๋ยวคุณก็คงจะกลับมาเองแหละนะเขายืนอยู่ตรงนั้นนะ เป็นสถานการณ์ที่นะคะเหมือนว่าเขาอยู่ตรงนี้แหละนะเขาอยู่ตรงนี้ถ้าคุณอยากจะมาคุณก็มานะแปดดาบนะคิดวนเวียนถึงเรื่องคุณนะคะอาจจะคิดถึงเรื่อง อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่คุณเคยให้เขาแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีใครให้เขาแล้วไม่มีใครจัดการปัญหานะคะวุ่นวายนะคะ แฮงแมน ติดอยู่กับอะไรคะติดอยู่กับความคิดของตัวเขาเองนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนรอคอยแต่จะทำอะไรไหมแปดดาบไม่ทำอะไรคนคนนี้ยังไม่ทำอะไรหรอกนะคนของคุณอ่ะมาดูซิสถานการณ์ เดือนกรกฎาคมนะคะสถานการณ์ที่จะเข้ามานะ ความสัมพันธ์นี้จะยังอยู่ในแบบไหนในเดือนกรกฎาคมนี้ราศีตุลลัคนาตุลพลังงานสลับกันไปดูเอาเองนะ มาดูซิเขาคิดอยากจะทำอะไรกับคุณไหม นะคะถ้าคุณเดินจากไปนะคนคนนี้จะคิดจะทำอะไรไหม เขาคิดว่าคุณมีกำแพงขึ้นใส่เขาแล้วแหละนะคะว่าไม่สนใจแล้วความรักความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนานะคะ คนคนนี้อยากจะทำอะไรไหมล่ะนะคะ ไม่ทำอะไรไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ เขาไต่ตรองตึกตองนะคะ นะไต่ตรองตึกตองนะคะ เขาใช้ความคิดนะคะอยู่กับตัวเองนะคะมีพลังงานราศีกันลัคนากันเข้ามานะราศีกันลัคนากันเข้ามาคือเขาคนนี้นะคะตึกตองไต่ตองนะคะพลังงานนี้อาจสลับมาเป็นของคุณก็ได้เช่นอยู่เงียบๆนะมองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณตัวคุณมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองแต่ความเจ็บปวดนี้นะคะทำไมคะตัวคุณอาจจะคิดว่าพอเหอะนะคะฉันเจ็บปวดนะคะสิ่งที่เศร้าเสียใจสิ่งที่โดนหักหลังทำดีไม่ได้ดีการดูแล take care เอาอกเอาใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณและเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ติดต่อสื่อสารนะคะต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ พลังงานนี้มันเป็นความเจ็บปวดเสียใจนะคะคุณก็พยายามจะโฟกัสที่ตัวของคุณเองทำงานหาเงินทำงานหาเงินของคุณนะคะรักตัวเองโฟกัสที่ตัวเองหมดเงินไปเยอะหรือหมดเวลาไปเยอะหรือเสียความรู้สึกไปเยอะนะคะกำลังจะซ่อมแซมใจตัวเองนะ คุณกำลังจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวคุณเอง นะคะเปิดโอกาสใหม่ให้ตัวคุณเองหรือคุณจะมีโชคดีเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณจะทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเขานะคะสิ่งนี้นะเขาก็จะพยายามทำงานทำเงินหรือเปิดโอกาสเห็นไหมคะเนี่ย คนคนหนึ่งที่เสียโอกาสเสียenergy คนที่มันเป็นเหมือนว่าคนที่ดูแล take care มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายเองเขาเปิดโอกาสนะคะเห็นไหมคะเปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อนะหาโชคหรือหาสิ่งใหม่หรือหาอะไรที่มาทดแทนสิ่งนี้นะคะ เนี่ยเขาเริ่ม connection ใหม่ติดต่อสื่อสารใหม่ติดต่อสื่อสารใหม่หรือนะมองเพื่อสิ่งไหนที่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิด option ใหม่เปิดคนใหม่นะ หาโอกาสใหม่นะตัวคุณก็เช่นกันตัวคุณก็ต้องทำแบบนั้นนะเจอโอกาสใหม่คนใหม่ลู่ทางใหม่หรือเปิดโอกาสหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเนี่ยนะคะ คนคนนี้ถ้าถามว่าเขาอยากจะขอโอกาสคุณไหมเนี่ยเขามี passion แค่พลังงานอะไรคะคุณเป็นระดับ king ระดับ queen เหรียญนะคะแต่เขามีพลังงานเนี่ยไม้คุณที่เป็นราชินีนะทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายเป็นราชินีและเป็น king เหรียญเนี่ยนะเป็นคนที่จะต้องจ่ายให้นะถ้าเขามาง้อคุณไม่ว่าคนของคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่เด็กถือไม้เนี่ยไม่มีพลังงานที่จะมาจ่ายพลังงานมาดูแลมาความรู้สึกหรือมาพร้อมเป็นครอบครัวหรือมาพร้อมดูแล take care หรอกค่ะถ้าเขาขอโอกาสก็คือขอโอกาสให้คุณได้กลับไปดูแลเขาไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายราศีตุลลัคนาตุลนะพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะเขาไม่มีพลังงานหรอกเขาอาจจะใช้คำพูดที่ฉลาดฉลาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แต่คนคนนี้จะพูดหรือจะทำไหมเขาคิดวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาของเขาแล้วว่าคุณไม่มีทางยอมไป คุณใจแข็งนะคุณรู้แล้วว่าทำไมฉันจะต้องยอมอยู่ตรงนี้คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะเห็นไหมคะราชินีสิงโตเนี่ยเหรอที่จะได้กับเด็กถือดาบเนี่ยเด็กถือไม้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พลังงานเขานะไม่มี power พลังงานเขาต้องการคนดูแล take care ถ้าเขาอยากติดต่อมาหาคุณหรือขอความรักหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือพูดอะไรก็ได้ดูเหมือนจริงจังให้โอกาสหรือจะพูดแบบ นะคะที่คุณอยากจะได้ฟังสิ่งไหนหรือเขาจะทำสิ่งนั้นให้คุณแต่เขามีพลังงานแค่เด็กถือไม้เห็นไหมคะเขาอยากได้คุณกลับไปเพื่อนะเห็นไหมเนี่ยคุณเป็นคนสำคัญเป็นโชคลาภหรือเป็นอะไรสำหรับเขาเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเขาก็ได้หรือเขาโชคดีที่มีคุณถ้าไม่มีคุณเขาลำบากเขาแย่แน่เลยเขาก็อยากเอาคุณกลับไปอีกเพื่ออยากให้คุณอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเพื่อให้คุณไปทำอะไรให้เขานะแต่หมอเชื่อว่าพลังงานของคุณเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้ว นะคุณเข้าใจแล้วว่าสิ่งไหนที่ฉันควรจะได้รับนะสิ่งไหนที่มันคู่ควรกับฉันนะราศีตุลลัคนาตุลมาดูซิคุณคิดและรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะทำสิ่งใดในความสัมพันธ์นี้นะคุณไม่พอใจคุณไม่เอาสี่ถ้วยนะคะ คุณบอกว่าอ๋อนะคะง้อฉันกลับไปเพื่อให้ไปแสดงความรักกับเธอเหรอไปแสดงความรู้สึกกับเธอเหรอและเธอก็เป็นคนที่ปฏิเสธความรักจากฉันไปไม่เห็นคุณค่าของฉันให้ฉันกลับไปเพื่อทำอะไรให้เธอเหรอนะคะเพื่อจ่ายเงินให้เธอใช้เหรอหรือเพื่อแสดงออกซึ่งความรู้สึกนะคะให้เธออย่างนั้นเหรอนะคะ8ถ้วยสิ่งที่คุณทำคือคุณจะไม่ใจดีแล้วคุณจะไม่ใจดีคุณจะไม่ทำสิ่งนั้นคุณจะนะคะคุณไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เขาอยากจะให้คุณไปทำสิ่งนั้นคุณรู้ทันจิตใจคุณเข้มแข็งแล้วเมื่อกี้เห็นไหมคะ8ถ้วยเห็นไหมคะคุณเดินจากไปเดอะมูนเห็นไหมคะคนที่หลอกลวงหรือคนที่ล่อลวงหรือคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเลยความดีที่คุณทุ่มเทให้ไปคุณไม่ได้อะไรเหมือนเศรษฐีให้เงินกับขอทานไปคนคนนั้นให้ความรักคุณมาไหมไม่คนคนนั้นตอบแทนอะไรให้คุณได้ชื่นใจไหมก็ไม่นะคะ เว้นยังหลอกลวงคุณอีกหลายสิ่งหลายอย่างเห็นไหมคะ The Moon นะคะเห็น The Moon เนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่คุณอยากได้คืออะไรโอกาสใหม่แล้วก็ความมั่นคงนะการแต่งงานมีครอบครัวเราต้องดูด้วยนะคะราศีตุลว่านะคนที่เราคบนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ดูแลเราหรือจะเป็นคนที่ให้เราไปดูแลเราอยากได้ความรักที่แบบแต่งงานแต่เราไปเจอพลังงานที่อะไรคะเด็กถือไม้เนี่ยนะคะเห็นไหมคะ เด็กถือไม้ไม่มีทางจะดูแลใครที่เป็นความรักได้หรอกเปรียบเหมือนว่าเรานะคะเป็นวัยผู้ใหญ่พร้อมแต่งงานมีครอบครัวแต่คนที่คุณไปเจอเป็นแค่เด็กเรียนอนุบาลน่ะเด็กเรียนอนุบาลเล่นขายของเสร็จปุ๊บวันนี้เล่นพรุ่งนี้ไม่เล่นเห็นไหมคะเขาไม่มีความพร้อมและคุณจะต้องไปดูแลเด็กอนุบาลเหรอคะเนี่ยอันนี้หมอเปรียบเทียบความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะเห็นไหมคะมันมีแต่ความหลอกลวงมันมีแต่ความช้ำใจนะบางคนคุณไปเจอสถานการณ์ที่ทำไมคะเขามีคนของเขาไหมเขามีคนของเขาไหมแต่เขาก็มาอ่อยเหยื่อคุณเนี่ย7เหรียญแอบมองคุณแอบมองคุณแอบจ้องคุณดูเหมือนจะจริงจังดูเหมือนจะชัดเจนนะคะแต่ทำอะไรไหมไม่ทำอะไรเลยไม่ action และเขาก็ควบคุม control คุณไว้ใช้งานเพื่อผลประโยชน์ของเขาเห็นไหมคะเนี่ยเขาคิดว่าอยู่กับคุณเนี่ยดูเขาเหมือนเป็นพระราชาเลยนะคะ พลังงานทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะ energy ของไพ่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคือคนคนนั้น เปรียบประหนึ่งว่าคุณจะต้องไปบรรณาการทำอะไรให้เขามอบทุกสิ่งทุกอย่างเขาเอาแต่ใจตัวเองควบคุม control ในความสัมพันธ์เขาอยากทำอะไรเขาอยากได้อะไรคุณก็ต้องตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเขา action ไหมหรืออะไรไหมไม่ action นะสิ่งที่คุณควรทำเนี่ยไพ่ม้าคือ Knight of Wands คือคุณควร move on หรือคุณควรหนีออกไปจากคนนี้ถ้าคุณไม่อยากที่จะต้องทำไมคะ จะต้องแบบว่าเจ็บปวดหรือเสียใจนะให้คุณดูว่าสิ่งที่หมอพูดไปนี้ตรงกับพลังงานคนของคุณหรือสิ่งที่คุณเจอไหม ราศีตุลลัคนาตุลถ้าความรักความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะพลังงานสามารถอาจเป็นชาวราศีตุลที่ทำกับคนอื่นก็ได้สำหรับคนที่เข้ามาส่องมาดูราศีตุลคลิปนี้นะจ๊ะพลังงานสามารถสลับกันได้เอาละค่ะนะสิ่งที่ไพ่อยากบอกราศีตุลสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ไพ่ The Star นะคะเยียวยาคุณรู้อยู่แล้ว The Star คือการเยียวยาจิตใจเดี๋ยวปิดก่อนมีนม นะ6ดาบนะคะเขาบอกว่าการเยียวยาใจการกลับรักตัวเองมองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเยียวยาใจของใครสักคนนะคะถ้าคุณเป็น healer หรือ healing นะคะเพราะว่าทุกคนเขาจะต้องเยียวยาใจของเขาแล้วนะเราไม่จำเป็นจะต้องไปเยียวยาจิตใจของคนอื่นเราไม่ใช่เราอยากได้ความรักคนที่ดูแลเราถ้าเราไปเยียวยาจิตใจเขาแปลว่าเราจะทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตของเราเพื่อไปทำให้คนอื่นและเราไม่ได้รับความสิ่งนั้นกลับคืนมาเราไม่ได้ความรักนะคะ ไพ่เยียวยาจิตใจไพ่ความโสดยังเกิดขึ้นตรงนี้เขาบอกว่าสถานที่ใกล้น้ำคุณควรพักผ่อนทางทะเลสถานที่ใกล้น้ำหรือธรรมชาตินะหรือ คุณควรปลีกวิเวกหรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้วันเวลามันจะทำให้คุณหายเจ็บปวดนะคะ6 เดือนเป็นต้นไปนะคะคุณจะดีขึ้น วันนี้นะคะวันนี้เราดูเดือนนี้เราดูแค่เดือนกรกฎาคมโอเคนะคะ Temperance เขาบอกว่าให้คุณเยียวยา healing จิตใจกลับมาสมดุลพลังงานของคุณดึงความรักความปรารถนาดีของตัวคุณเองที่เคยมีให้ต่อเขาคนนั้นนะคะกลับมาอยู่ที่ตัวของคุณเองสมดุลพลังงานของคุณเองเอาความรักมาอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะ ให้รอคนนะรอคนที่คู่ควรที่จะได้ความรักและที่จะทำเพื่อเขาไม่สมควรที่จะให้นะคะให้คนที่หลอกลวงนะคะ7ดาบไม่สมควรที่ให้คนคนนั้นที่ทิกกี้หลอกลวงหักหลังแทงข้างหลังหรือนะคะแอบคนอื่นมาหาเรานะคะอย่าให้ความรักเขาเขาไม่เหมาะสมที่จะได้ความรักดีๆจากคุณไปโอเคนะคะประมาณนี้นะคะราศีตุลนะคะโสดนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเรามีความสุขเรามีเงินเรามีอะไรใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่จำเป็นจะต้องนะคะเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรานะคะจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนั้นนะคะเรามีความสุขได้ด้วยตัวเราเองนะคะราศีตุลลัคนาตุลถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ต่อคุณนะคะสามารถสนับสนุนนะคะโอนเงินกสิกรตองสีได้ถ้าใครคิดว่าอันนี้มันยังเป็นการดูสถานการณ์รวมมันยังไม่มีคำตอบเป็นของคุณก็แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวถ้าข้อความนี้มันคล้ายๆเรื่องของฉันเลยฉันอยากจะดูดวงหรือปรึกษาหมอแจนมันมีปัญหากัดกุ้มใจอะไรเงี้ยซื้อโปรโมชั่นนะคะที่2ชั่วโมง 2,000 บาทอันนั้นจะคุ้มกว่านะคะเอาล่ะถ้าใครสนใจแอดไลน์ ID มาเดี๋ยวหมอจะรีบเร่งคิวให้นะคะ เอาละนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีข้อความข่าวสารดีๆ จากช่องของหมอแจน ถ้าคลิปนี้มาสะท้อนถึงคุณนะคะ เป็น energy ที่ไม่มีความบังเอิญที่เราได้เจอกันวันนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ